Freight Forwarder ผู้หญิงทำได้ไหม อยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่มิ้นในช่อง Freight Lover ที่จะมาเมาท์มอยทุกเรื่องเกี่ยวกับ Freight Forwarder ด้วยความรัก คลิปนี้เป็นการตอบคำถามจากคอมเมนต์ของน้อง Mameaw นะคะ น้อง Mameaw ถามมาสองประเด็นนะคะ ประเด็นแรกน้องก็ถามว่า Freight Forwarder ผู้หญิงสามารถทำได้ไหม และถ้าจะเรียนโลจิสติกควรเลือกเรียนสาขาอะไร ทีนี้สำหรับคลิปนี้พี่มิ้นมาตอบอในเรื่องของ Freight Forwarder ผู้หญิงสามารถทำได้ไหม พี่มิ้นทำงานใน Freight Forwarder เนาะ แล้วพี่มิ้นก็เป็นผู้หญิง อันนี้ก็เป็นคำตอบได้อย่างดีว่า จริงๆ ผู้หญิงสามารถทำงานใน Freight Forwarder ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในบริษัท Freight Forwarder เนี่ยค่ะ เขามีสาขาหรือว่าแผนกอะไรบ้างที่อยู่ในบริษัทที่ เอ๊ะ จะเป็นการเลือกเพศไหม Freight Forwarder ส่วนใหญ่ก็จะดูแลงานเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกเนาะ แผนกแรกที่เราจะมาดูกันก็อาจจะมีเป็นแผนก Marketing หรือ Sale แผนกนี้ก็จริงๆไม่ได้จำกัดเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถทำแผนกนี้ได้ แต่อาจจะต้องมีลุคที่แบบประทับใจนิดนึง เพราะว่าจะต้องออกไปพบลูกค้าข้างนอกเนาะ แผนกถัดไปก็จะเป็นแผนกในส่วนของพิธีการศุลกากรเนาะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Shipping พี่ๆ Shipping เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขาก็จะต้องมีหน้าที่ในการติดต่อศุลกากร ติดต่อประสานงานกับหน่วยราชการเพื่อที่จะเอาเอกสารที่สำคัญ หรือเกี่ยวเนื่องกับการนำเข้าส่งออกให้ลูกค้า ทีนี้ในแผนกนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าจะต้องเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย คือเพศไหนก็ทำได้ แต่ว่าในส่วนของแผนกนี้อาจจะต้องมีประสบการณ์นิดนึง แต่บางบริษัทก็ยินดีจะรับน้องใหม่เพื่อให้พี่ๆเขาเทรนงานให้เหมือนกันนะคะ และก็จะมีในแผนกของ Customer Service แผนกนี้ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการจองรถ จองเรือ จองเครื่องบินให้กับลูกค้า รวมถึงมีการแก้ปัญหาหน้างานต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และก็ติดต่อเอเจนต์ปลายทางสำหรับ Freight Forwarder นั้นๆ หรือให้ความให้การอำนวยความสะดวกกับลูกค้า ซึ่งจริงๆทุกเพศทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าสำหรับแผนกนี้อาจจะต้องมี Service Mind มากนิดนึง แผนกถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเอกสาร เอกสารมีทั้งนำเข้าและก็ส่งออกเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ระบุเพศเหมือนกันค่ะ ทำได้ทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายเลย จะเห็นได้ว่าในบริษัท Freight Forwarder ไม่ได้จำกัดเพศในการทำงานเลยนะคะ สามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย เนื่องจากบริษัท Freight Forwarder เป็นการขายงานบริการเนาะ ดังนั้นพี่มิ้นเห็นว่า Service Mind ก็จำเป็นนะคะ ไม่ใช่เรื่องเพศ